น่ารักมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห น่ารักที่สุดเลย เอฟ ซี ท่านนี้เห็นไหมคะ ขอบคุณมากเลยป้านายังไม่เห็นเลยนะว่าชื่ออะไรป้านายังไม่ได้ดูใบรายการ เห็นไหมคะเขาเขียนไว้แล้วว่ามีหกเหรียญ ปลอมสอง แท้สี่ เดี๋ยวป้านามาให้ดูนะคะว่าว่าปลอมแบบไหนแท้แบบไหนนะคะโอ้น่ารักจังเลยเก่งมาก เก่งมาก ดีที่สุดเลย แท้ค่ะนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญแท้นะคะ เหรียญนี้เหรียญแท้ นี่ไงปลอม เหรียญนี้ปลอมแน่นอน โอ้ เก่ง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  เก่งเก่งเก่งดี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 สองเหรียญล่างเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือ อันนี้ที่เขาเขาดูเนี่ยเขาคนเนี้ยดูแล้วลักษณะเดียวกับป้านาถ ถ้าคนอื่นเขาอาจจะดูแบบอาจจะมากกว่านี้นะคะ อาจจะมีปลอมอีกหรืออะไรเงี้ย แต่คนเนี้ยลักษณะเขาดู แบบเดียวกับป้านาถนะคะ คือเนี่ยค่ะป้านาถดูอย่างนี้นะคะ ที่เหรียญปลอมกับแท้ ถ้าเหรียญเหรียญปลอมเนี่ยป้านาถดูตรงเนี้ยค่ะ ตรงปีกเนี่ยเขาเขาไม่ชิดอะค่ะเขามีที่ว่างคอลอยเอวก็ขาดเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีไม่ไม่ไม่ชิดอะค่ะ ไม่บอกไม่ถูก แล้วก็ เหรียญ จุดไข่ปลาเขาก็ไม่สวยขอบเขาก็ไม่มนไม่สวยอะค่ะ แล้วตัวหนังสือ แต่ปลอมนะมีปลอมหลายบล็อกนะคะ ไม่ได้ปลอมแค่บล็อกเดียว เนี่ย อันนี้ตรงตรงขนอ่อนตรงใต้ปีกอะค่ะ เห็นไหมคะเขาไม่ชิด คอลอย เนี่ยค่ะ ตรงขนเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยไม่มี เป็นแบบว่างๆเฉยๆส่วนถ้าเป็นเหรียญแท้เห็นไหมคะเขาจะชิดเลยเนี่ยค่ะ เป็นมีจุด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 ตรงเนี้ยเขาชิดเลย มาชิดแล้วก็ตรงเสื้อก็มีลาย ตรงเข็มขัดก็มีคอก็มีลาย หน้าก็มีเห็นแบบคือชัดเจนนะคะ เห็นรายละเอียดชัดเจนเนี่ยค่ะ ขนอ่อนตรงเนี้ย ขนอ่อนตรงใต้ปีกเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยเขามี แต่อันนี้เห็นไหมคะขนอ่อนไม่มีป้านาดูตรงนี้ค่ะ ส่วนมากเลยนะคะป้านาว่าดูง่ายดี คนอื่นเขาดูกันที่หาง ดูโน่นนี่นั่นดูหลายอย่าง อันดับแรกป้านาหยิบมาปุ๊บป้านาดูตรงนี้ก่อนตรงขนอ่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ เนี่ยค่ะ ตรงที่ขนอ่อนไม่มีเห็นไหมคะ เว้นห่างเลย ไม่ชิดตัว ขนกับขนกับตัวไม่ติดกัน แต่ถ้าเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้แท้เห็นไหมขนกับตัวติดกันหมดเลย ติดกันหมดเลย ติดกันหมดไม่มีช่องว่าง คอก็ไม่ลอย ตรงตรงช่วงคอก็มีก็มีลวดลาย ช่วงคอก็มีลวดลาย ช่วงแขนช่วง เอวเข็มขัดก็มีสร้อยคอก็มีมองเห็น แต่ถ้าเป็นปลอมจะไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหมคะไม่เห็นอะไรเลย รายละเอียดจะมีน้อยมาก เนี่ยค่ะ ที่ดูคร่าวๆนะคะ ดูโดยประมาณค่ะ ดูโดยประมาณนะคะ หลักเริ่มต้นที่ดูนะคะ ท่านนี้ก็ดูดู ลักษณะเดียวกับที่ป้านาถดู แต่คนที่เขาดู เก่งกว่านี้เขามีอีกค่ะ เพราะว่าปลอมอ่ะมีเป็นสิบบล็อกค่ะ ไม่ได้มีปลอมแค่บล็อกหรือสองบล็อกนะคะ เนี่ยค่ะ เก่งมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะครุฑนะคะ ดูให้ดีนะคะ ดูให้ชัดเห็นไหมคะเหรียญสองเหรียญล่างนี่คือปลอมนะคะสี่เหรียญนี่คือแท้ค่ะ